มีความสุขสุดๆ ได้มา Santa Claus Village
ในที่สุดก็จะได้เล่นสกีแล้ว <laughs> พี่คะหนูอยากเล่นสกี ดูนะ สี่จุดเก้า ดาวนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ
อร่อยอร่อย แกงเขียวหวานที่ถูกต้อง แกงเขียวหวานไทย ไทยเลย
นี่ใจกลางหมู่บ้านซานตาคลอส มีมาริเมโกะด้วย อันนี้เขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ tax free ด้วย Hi Mom เฮ้ย เราจะเข้าไปเจอซานตาคลอส อันนี้โต๊ะทำงานเขาหรือเปล่า ใช่ Santa Claus Office โอ้ เห็นซานต้ากับของขวัญ
เห็นแกเดินเดินหาเขียนจดหมายให้เราอยู่
Baby Reindeer นี่มันส่องเข้าไปในรูได้ อืม นี่คนมารอเข้าคิวถ่ายรูปกับซานต้า นี่เขาห้ามเอากล้องถ่ายรูปเข้าแล้ว ให้แอบแวบๆ
So, uh, so you are coming from Thailand. So where from Thailand? Bangkok. And then, oh, every year delivering the presents. Of course I have.
นี่ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ elf coat อันนี้ Hi
Photos with Santa over here on the screen.
โอเค พอจ่ายเงินปุ๊บ พี่เขาให้ถ่ายคลิปเลยแน่
Sorry.
โอ้ยอันนี้น่ารักมาก รูปคู่ เย้ เราเจอซานตาคลอสแล้ว เราเสียเงินแล้ว เราซื้อของฝากแล้ว มีความสุขสุดๆ ได้มา Santa Claus Village แต่ว่าที่เนี่ยของทุกอย่างก็คือแบบแพงอยู่นะ พวกของฝากอะไรใดๆ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Arctic Circle แล้วนะคะ ด้านหลังคือคนถ่ายรูปกันเยอะมาก มันคือมันคือเส้นอาร์กติกปะ น่าจะเส้นอาร์กติกอะเนี่ย แต่ว่าเราไม่อยากต่อคิวเราก็ เราก็เนียนเอา ตอนนี้บ่ายสามนะคะ เริ่มหนาวมากแล้วอะนี่คือ Reindeer Village อ๋อ มันคือแบบนี้นี่เอง นี่ตัวนี้ของเรา เราจะได้ขี่ตัวนี้ เขาสวยมาก ไปแล้ว อีกตัว น่ารักมาก ตอนนี้คือแบบมือชาไปหมดแล้วอะลืมถุงมือไว้ในรถ ลืมบอกนะ อันนี้ ยี่สิบห้า ยูโรต่อรอบ รอบละ สี่ร้อย เมตร ก็ประมาณ ห้า นาที นี่หันมาหน่อยสิ ให้คุ้มหน่อย เขาก็จะแบบมีแทร็กของกวางแล้วก็เดินลากเรา อย่างนี้ เรานอนในบ้านหลังแบบนี้แหละ อืม รีวิวที่พักนะคะ วันนี้เรานอนเป็นบ้านไม้เลย cozy สุดๆ อันนี้อะไรเอ่ยอ๋อห้องน้ำ โห เพิ่งรู้ว่าในห้องน้ำมีห้องซาวน่าส่วนตัวด้วย และไม่ใช่ซาวน่าแบบเล็กๆนะคะ นั่งได้สามสี่คนเลยเนี่ย ดูดิ มีหินร้อนด้วย เลิศสุดๆ บ้านหลังหนึ่งนะ นอนได้ทั้งหมด สี่คนเลย มีชั้นสองด้วย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ที่เราจะมาเช่าชุดสกีที่ Santa Sport กันนะคะ ในที่สุดก็จะได้เล่นสกีแล้ว นี่เราขับรถมาถึงเลขสิบแปด แต่ความจริงมันอยู่ที่สิบหก ซึ่งมันคือข้างๆที่พักเรา แต่คือเราถามที่ front โรงแรมว่าเราต้องเช่าชุดและเล่นสกียังไง เขาบอกให้ข้ามเขามาตรงนี้ที่ที่เนี่ย สรุปก็คือข้ามเขากลับ เพราะว่าที่นี่บอกว่าที่ไม่มีให้ rent ต้องข้ามกลับไปเพื่อไป rent แล้วก็ไปเล่นตรงนั้น แฮ่ไม่เป็นไรถือว่าได้เที่ยวชมเมือง ตรงนี้จะเป็น sport center เลยนะ เมื่อกี้มีสระน้ำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบให้ดูแวบๆ ก็คือเป็นยิม ไว้แบบยก weight อย่างเงี้ยซ้อม น่าจะแบบสำหรับนักกีฬายก weight โดยเฉพาะดัมเบลอะไรอย่างเงี้ย เงียบกริบเลย เขากำลังทำหิมะอยู่ มีแววว่าจะไม่ได้เล่นแน่เลยอะอ๋อ ที่เห็นเขาเล่นสกีคือเขาเอาอุปกรณ์สกีมาเองอะ ไม่ได้มาเช่าที่นี่กัน อืมจะอดเล่นสกีจริงๆหรอเจอร้านเช่าแล้วนะคะ แต่ว่า <laughs> พี่คะหนูอยากเล่นสกีได้มาร้านอาหารไทย ร้านแรกในฟินแลนด์ นี่ เชฟ
หาร้านเจอได้ไงคะ
ค่ะ
ใจอุ้ยผัดไทยพี่อร่อยนะ ลองชิมไหม
ให้ชิมทุกอย่างเลยค่ะ พรุ่งนี้จะกลับได้แล้ว นี่ ผัดไทยกุ้งสด by พี่มีนาเจ้าของร้านนะคะ นี่ผัดไทย คิดถึงมากอาหารไทย ปิดมะนาวเลย ดูกุ้งพี่เขาตัวใหญ่มาก ดูดิ
เฮ้ยอร่อย อร่อยเลยรสจัดแบบผัดไทย ไม่คิดว่าจะได้มากินอาหารไทยที่แบบรสชาติเหมือนอาหารไทยจริงๆที่ฟินแลนด์อ่ะ คิดถึงบ้าน
นี่แกงเขียวหวานมาแล้ว พี่มีนาบอกว่าเป็นแบบ the best ขายดีมาก อืม เขาเพิ่งย้ายมาเปิดได้สามอาทิตย์เองนะคะ
ปกติเป็นพุธค่ะเราโชคดีมากอะที่มาที่เจอร้านนี้พอดี แกงเขียวหวานที่ถูกต้องแกงเขียวหวานไทยไทยเลย อือหือ
เครื่องครบ
เรื่องครบทุกอย่างจริงๆมารสชาติแบบแกงเขียวหวานไทยเลยอะ หายคิดถึงอาหารไทยแล้วเนี่ยได้กิน อร่อย
นี่ทุกคนดูนี่ นี่คือไข่ดาวที่ถูกต้องนะคะ ไปต่างประเทศไม่เคยได้กินแบบนี้ มาที่นี่
ร้านไทยฟู้ดบายมีนา ว้าวคือกรอบแบบโอ้โห
มาลองกิน ไอ้นี่เวอร์ชั่นฟินแลนด์ ขอจิ้มไข่ โอ้โห ที่สุด นี่กะเพราเนื้อนะคะ อ๋อแต่ว่าที่นี่เขาไม่มีใบกะเพรานะ เพราะว่าไม่ใช่เพราะแพงแต่ว่าเพราะว่าสั่งมาที่นี่แล้วมันเฉา ก็เลยต้องทิ้งพี่เขาก็เลยบอกว่าใช้ พี่มีนาใช้ใบอะไรนะ
เออเป็น Italian basil
อ่า Italian basil
อ่านี่น้ำซุปค่ะ ปกติเราจะเสิร์ฟผัดกะเพรากับน้ำซุปเพราะเวลาเผ็ดเราจะได้มีเบรก
ค่ะ น้ำซุป
ให้ให้ดู ซุป นี่ซุปซุปข้าวมันไก่
ซุปข้าวมันไก่เหรอ
ประมาณนั้นคล้ายๆก็หัวไชเท้าเป็นหลัก แต่มีซุปไทยด้วย
นี่อันนี้อร่อยดีนะแต่ว่าเสียดายไม่มีกลิ่นหอมกะเพราเพราะว่าเราอดใส่กะเพรา
ไปไปเฮลซิงกิหาแบบนี้ไม่ได้นะพี่ไม่ได้
หนูมานี่หนูยังหาแบบนี้ไม่ได้สักร้านเลยค่ะมาจะสองอาทิตย์แล้วค่ะ อร่อยอ่ะ
พี่มีนาเขาลงหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะอาหารไทย
คนไทยกินยังซื้อตาเลย
ดูนะ รีวิว สี่จุดเก้า ดาวนะ ไม่ใช่เล่น ๆ นะ แล้วรีวิวแบบ หกสิบหก อัน เยอะอยู่นะ นี่ ร้านนี้นะคะ Thai River Food แต่ว่าหน้าป้ายมันจะเขียนว่าอะไรนะ Thai Food by มีนา เดี๋ยวแปะรูปให้ พี่มีนาคะ หนูขอไข่ดาวแบบเดิมอีกฟองได้ไหมคะ อร่อยมาก ใช่ค่ะ เอาแบบเดิมเลยค่ะ กรอบนอกแล้วก็ข้างในไข่แดงไม่สุก นี่บรรยากาศร้านนะคะ เป็นร้านแบบ cozy เป็นร้านเล็กๆ cozy cozy แบบนี้เลย นี่ แล้วก็พี่มีนาทำเองเลย จบที่สั่งไข่ดาวมากินเปล่าๆเพิ่มเพราะว่าอร่อยมาก
บอกเขาที่ไข่ดาว
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ค่ะ หน้าร้านเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าใครจะมากินตามนี่เลย Thai Riverside Food ข้างๆมีที่จอดรถด้วย มาสะดวกมากๆเลย ฟ้ากำลังสวยเลย นี่เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเช็คอินที่โรงแรมข้างๆสนามบินเลย เราพักที่ Hilton Hotel ไม่แน่ใจว่าโรงแรมอื่นมีหรือเปล่าแต่ว่าที่ Hilton คือมีตู้แบบนี้เลย ไม่ต้องไปต่อคิวเลยจ้า Business Priority Lane ต่างๆ ไม่ต้องมีเพราะเรามีนี่ วิธีทำนะคะ นี่เข้าไปที่สายการบินที่เราจะบินเนาะ เปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งอ่านไม่ออก แล้วเราก็แค่ใส่พาสปอร์ตเข้าไป นี้ อ่าเขาก็จะขึ้นเวลา flight ของเราต่างๆ นี่แล้วเราก็ อันนี้ไม่เอา แล้วก็กระเป๋าไม่เอา แล้วก็จะบอกเวลา นี่ดูเขาจะปริ้นตั๋ว boarding pass เรามาเลย นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารับ tag จากเครื่องบินนี้แล้วเราก็เอา tag ไปห้อยกระเป๋า แล้วก็ไปโหลดอย่างเดียวไป drop off นี่จบแล้ว process ง่ายปะง่ายมาก แนะนำให้มานะคะ หิมะตกส่งท้ายขากลับเลย ดูน้องเต็มหัวเลย